สาวพรเป็นคนแรกที่ทำให้นางบีดูไลฟ์ได้ถึงสามสิบนาที และสาวพรเป็นคนแรกที่ทำให้นางบีออกมาไลฟ์ว่าให้เธอเป็น เอ็ม วี พี นางบีเลย จักไว้หยังต่ออีหยังโอ้มือเจ้าเอ๋ยมึงศึกษาอินเทอร์เน็ตมึงมีมึงยังขึ้นมาไลฟ์สดได้มึงศึกษา
ขอบคุณค่ะดอกกุหลาบ ก็อยากไปนอนนั่นแหละ อันทุกคน แต่ปัญหามันอยู่ที่น้องใบข้าว น้องใบข้าวบ่อยากนอน นอนเด้อลูกแม่สิไปทาเบาก่อน
แล้วไปยกลูกขึ้นมาเขย่าเมื่อคืนนี้นะคะมือเจ้าขามึงจะเขย่าทำไมลูกนอนหลับอยู่บนมือเออถ้าเกิดว่าอยากให้ลูกนอนหลับอยู่บนมืออยู่บนอ้อมกอดตัวเองมึงก็อย่าไปเขย่าลูกสิมึงจะดุกดิกดุกดิกหาแตกยัง มึงเห็นอย่างอยากสี่กับลูกนะเห็นอย่างเห็นมันแห้งๆเห็นอย่างโอ้ใบข้าวโอ้อีหล่าอีหล่าห้องไห้ห้องเห็นยังลูกห้องเห็นยังทุกคนล่าสุดใบข้าวใบยอมนอนอีหล่าคือบ้านนอนแหละลูกอีหล่านอนลูกนอนนอนโอ้ย มึงแบบสมควรไปนอน
ทุกคนก็มีลูกคือกันบ่จำเป็นต้อง ต้องมาซ้ำเติมกัน ถ้ามีหยังก็บอกกันตรง ตรงๆและก็แชทมาเว้ากันตรงตรงๆบ่จำเป็นต้องมาบูลลี่กัน สาวพรมาไลฟ์มื้อนี้คือสิเป็นมื้อครั้งที่สุดท้ายท้ายสุด
กลายเป็นเรื่องราวที่ทำให้คนเป็นพ่อเป็นแม่ค่ะต้องออกมาถกกันอย่างมากมายนะคะกับกรณีที่อินฟลูดังอย่างนางบีค่ะภรรยาอ้ายสติ๊กนะคะที่ถึงกับสุดทนค่ะไลฟ์สดซัดสาวพรนะคะหรือว่าสาวพรบ่าวแม็กค่ะถึงการเลี้ยงดูลูกน้อยตอนหนึ่งนะคะว่าปกตินางบีเนี่ยจะไม่ออกมาพูดถึงคนอื่นนะคะแต่ว่าสาวพรคือคนแรกที่ทำให้นางบีออกมาพูดล่าสุดให้ใบข้าวเนี่ยลูกของตัวเองนะคะบอกว่าให้นอนนอนนอนแม่อยากนอนแล้วแล้วก็มีการทำท่านะคะที่สาวพรนั่งหลับขณะอุ้มลูกค่ะผัวก็นอนกรนบอกว่าอยากนอนแต่ไม่พาลูกไปนอนเปิดไฟสว่างจ้าไลฟ์สดเห็นแล้วโมโหสุดๆค่ะ
ขอบคุณค่ะดอกกุหลาบ ขอบคุณค่ะดอกกุหลาบ โอ้โอ้โอ้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้แพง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  แม่สิปงจะลงเด้อลูกเด้อ อื้ออื้อ อื้ออื้อ ขอบคุณค่ะ ไปนอน ก็อยากไปนอนนั่นแหละอันทุกคน ไปนอน ใครก็บอกว่าไปนอน แต่ปัญหามันอยู่ที่น้องใบข้าว น้องใบข้าวบ่อยากนอน ก็บ่นอน เดี๋ยวสะพอดสิปงให้เบิ่งเด้อจ้ะ ขอบคุณค่ะดอกกุหลาบ นอนเด้อลูกแม่สิไปทาเบาก่อน ปง ปงน้องใบข้าวเลย จังหน่อยก็ตื่นตื่นแล้วก็ให้ นอนเด้อลูกเด้อ ห้า อาโกยเป็นแนวนี้ตลอดเดี๋ยวสะพันปิดทาเบาก่อนเดี๋ยวสิมาเอาเพิ่นอีก
โดยนางบีนะคะถึงขั้นกล่าวว่าสาวพรเป็นคนแรกที่ทำให้นางบีดูไลฟ์ได้นานที่สุดสาวพรเป็นคนแรกที่ทำให้นางบีดูไลฟ์ได้นานถึงสามสิบนาทีและสาวพรเป็นคนแรกที่ทำให้นางบีออกมาไลฟ์ว่าให้เธอเป็น เอ็ม วี พี ของนางบีเลยพร้อมทั้งยังได้พูดถึงการเลี้ยงดูลูกของสาวพรนะคะก่อนที่จะบอกว่านางบีไม่ใช่แม่ที่ perfect นางบีไม่ใช่แม่ที่ดีที่สุดไม่ใช่เลยนางบีเป็นแม่ธรรมดาคนหนึ่งแต่นางบีเป็นแม่ที่พร้อมที่จะเรียนรู้นางบีไม่อ้างว่าบ้านเราเนี่ยมาเลี้ยงลูกอย่างนี้บางช่วงเนี่ยฉันก็เลี้ยงลูกอย่างนี้นะตามประสาบ้านนอกเราเราก็เลยเลี้ยงลูกแบบนี้ ไม่มึงศึกษาอินเทอร์เน็ตบ้างมึงยังขึ้นไลฟ์สดได้มึงไปศึกษากูนี่บอกแล้วไมเกรนกูจะขึ้นจากที่ป่วยจะได้อยู่โรงพยาบาลนานกูดู ติ๊กต็อก สาวพรเมื่อคืนนี้ผัวนอนกรนอุ้มลูกมาหลับหน้าไลฟ์มึงทำไปเพื่ออะไรวะใบข้าวนอนนะลูกแม่ก็อยากจะนอนแล้วเที่ยงคืนแล้วพร้อมกับทำท่าหลับค่ะแล้วก็พูดต่อนะคะว่าขอบคุณสำหรับกุหลาบใครส่งกุหลาบให้กูไม่เห็นมีใครส่งกุหลาบให้สักดอกเมื่อคืนนี้เขาก็บอกว่าพรไปปิดไฟนอนเอาลูกวางลงประมาณครึ่งชั่วโมงไม่มีของขวัญสักชิ้นส่งไปให้จึงได้ไปปิดไฟนอนพฤติกรรมเมื่อคืนเนี่ยนางบีไม่โอเคมากๆมีแต่คนเข้าไปด่าเต็ม
สาวพรเป็นคนแรกที่ทำให้นางบีดูไลฟ์ได้นานที่สุด สาวพรเป็นคนแรกที่ทำให้นางบีดูไลฟ์ได้ถึงสามสิบนาที และสาวพรเป็นคนแรกที่ทำให้นางบีออกมาไลฟ์ว่าให้เธอเป็น เอ็ม วี พี นางบีเลย อีหลีค่ะมุเจ้าขา จักไว้หยังต่ออีหยังโอ้มือเจ้าเอ๋ยเอานมให้ลูกดูดจุ๊บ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 หาวินาทีเอ้ยอีหล่ะใบเขาแม่ปวดเหี่ยวเด้อแม่ปวดเหี่ยวเด้ออ่ะอีหล่ะนอนอยู่มองนี้ก่อนเด้อเด้อลูกเด้อเด้อแม่สิมาเด้อข้าวหนึ่งเด้อย่างไปสิบวินาทีเดินกลับมา จักมือน่ะจักว่าล่างบ่ล่างจักว่าอีหยัง นางบีไม่ใช่แม่ที่ perfect นางบีไม่ใช่แม่ที่ดีที่สุดค่ะ นางบีบ่แมนเลยค่ะนางบีเป็นแม่ธรรมดาคนหนึ่งแต่ว่านางบีเป็นแม่ที่พร้อมที่จะเรียนรู้ค่ะ นางบีไม่อ้างว่าบ้านเฮามันเลี้ยงลูกจังสี่เด้อ บ้านซุ่มค่อยก็เลี้ยงลูกจังสี่นะเลี้ยงเลี้ยงลูกจังสี่นะเนาะตามภาษาบ้านเฮาตามภาษาบ้านนอกของเฮาเฮาก็เลี้ยงลูกจังสี่บ่ค่ะมึงศึกษาอินเทอร์เน็ตมึงมีมึงยังขึ้นมาไลฟ์สดได้มึงศึกษา โอ้ย กูนี่ เฮ้ยเบิ่งแล้วไม่เก่งกูสิขึ้นจากที่กูป่วยกูสิได้อยู่โรงพยาบาลโดนก็ย้อนกูเบิ่งอัน ติ๊กตอกสาวพรเมื่อคืนนี่มื้อเช้าเอ้ยอันผู้ผัวน่ะก็นอนกลน โอ้ โอ้อะไรนะวีคือแบบว่าอุ้มลูกมันหลับหนาไรมึงทำไปเพื่ออะไรวะ อุ้มลูกมาหลับหนาอีหลาใบเข่านอนเด้อแม่ก็อยากนอนแล้วนี่ เที่ยงคืนกว่าแล้วลูกเที่ยงคืนแล้วแม่อยากนอนขอบคุณค่ะกุหลาบจักว่าผู้ใดส่งกุหลาบให้กูยังไม่ทันได้เห็นมีใครส่งกุหลาบให้สักดอกเมื่อคืนนี้ ขอบคุณสำหรับกุหลาบ
นอกจากนี้ค่ะนางบีนะคะก็ยังได้มีการทำท่าทางค่ะเลียนแบบการเลี้ยงลูกของสาวพรที่ดูไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่อาทิการอุ้มลูกแรงๆค่ะจนทำให้เธอหงุดหงิดมากๆเลยนะคะและสอนวิธีการอุ้มลูกดีๆเวลาเด็กงองแงรวมถึงยังคงกล่าวตำหนิสาวพรประกอบการอธิบายไปด้วยถึงการเลี้ยงลูกให้มีประสิทธิภาพนะคะที่ไม่ได้วัดจากของที่ใช้ในราคาถูกหรือว่าราคาแพงมันอยู่ที่วิธีการค่ะปวดหัวจนไมเกรนขึ้นเลยนะคะนี่เป็นครั้งแรกที่ออกมาไลฟ์ด่าคนทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองเลยแต่เห็นแล้วก็อดไม่ได้จริงๆเพราะว่าเรื่องเด็กเนี่ยเรื่องลูกเซนซิทีฟมากเลยกับตนนางบีเล่าไปหงุดหงิดไปค่ะกับพฤติกรรมการเลี้ยงลูกของสาวพรนะคะจนถึงขั้นบอกว่าให้เอาลูกมาเดี๋ยวจะเลี้ยงให้เพราะว่าสาวพรไม่มีคุณสมบัติของการเป็นแม่ที่มีประสิทธิภาพทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วที่คนอื่นเขาเม้นดุหรือว่าเม้นว่าเนี่ยเขาก็เตือนเพราะว่าหวังดีแล้วก็เป็นห่วงเด็กตั้งคำถามนะคะว่าทำไมถึงไม่ลองปรับเปลี่ยนการทำคอนเทนต์ถ้าคิดว่าจะเอาลูกมาทำคอนเทนต์จริงๆให้ลองเปลี่ยนดูค่ะ
มึงเฮ็ดอย่างอย่างสี่กับลูกนะเฮ็ดอย่างเฮ็ดมันแห้งๆเฮ็ดอย่างอ๋อใบข้าวโอ้ยอีหล่าอีหล่าห้องไห้ห้องเฮ็ดยังลูกห้องเฮ็ดยังลูกที่ห้องไห้เฮ็ดยังแม่อุ้มอยู่นี่เด้ใบข้าวอ่าใบข้าวมึงเป็นไร หึอู้ใจกูเต้นตุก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 เลยแม่งนี่ห่า กูสิได้ออกจากโรงพยาบาลง่ายป่ะนี่เฮ้ยกูศูนย์ ลูกมึงอยู่จังสิเวลามันห้องไห้ก็ค่อยๆอุ้มมันขึ้นมาอีห่ามึงเบิ่งเด้อกูสิสอนวิธีอุ้มลูกนี่นี่วิธีอุ้มลูกเขาไม่ได้เฮ็ดคือมึงค่ะเขาไม่ได้กระแทกลูกคือมึงกูตอนที่กูมีลูกคนแรกกูก็ไม่ได้เฮ็ดคือมึงดอกกูสิบอกให้นี่นี่นี่ลูกจังสี่ลูกสิมึงค่อยๆมือซ้อนขึ้นมาอุ้มขึ้นมาเฮ็ดเฮ็ดเว้ากับลูกดีๆเว้ากับลูกม่วนๆอีหล่าเป็นอย่างลูกอีหล่าคือปะนอนนอนนะลูกเนาะอ่ะเดี๋ยวแม่นอนด้วยนะลูกนะเดี๋ยวแม่นอนน้ำนะลูกเนาะเดี๋ยวแม่ปิดไฟพานอนเนาะอีหล่าอย่าให้นะลูกเด้อ เดี๋ยวแม่ให้กินนมให้กินนมเสร็จอีหล่านอนนะลูกเนาะ นอนกับแม่ มึงเอามาเป็นดิ ล่าสุดใบเขามายอมนอนทุกคน ล่าสุดใบเขามายอมนอนอีหล่าคือมานอนล่ะลูกอีหล่านอนลูกนอนนอนโอ้ยอีห่ามึงน่ะสมควรไปนอนขอบคุณกุหลาบกูนั่งดูครึ่งชั่วโมงกูไม่เห็นมีใครส่งของขวัญให้แต่อันเดียว การเลี้ยงลูกให้มีประสิทธิภาพน่ะต่อให้มันใช้ขวดนมขวดละสิบยี่สิบบาท มันก็ไม่ได้หมายความว่ามึงจะเลี้ยงลูกแย่ค่ะ ไปเห็นคลิปหนึ่งหารู้ไหมว่าสาวพรใช้ขวดนมเลี้ยงซื้อขวดนมเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกขวดละเป็นพันมาสั่นแล้วไงลองเอาประสิทธิภาพไอ้พวกที่ใช้ขวดนมเลี้ยงลูกขวดละยี่สิบสามสิบบาทขวดละห้าสิบบาทหกสิบบาทน่ะกับขวดเป็นพันของสาวพรมึงลองเอาประสิทธิภาพเขานะคะมาเทียบกันดูดิมึงจะไปวัดค่าอะไรที่วัตถุวะ ทำไมการที่เลี้ยงการที่สาวพรซื้อขวดนมให้ลูกขวดละเป็นพันน่ะหมายความว่าเขาเลี้ยงลูกดีเหรอมันอยู่ที่วิธีการ มันไม่ได้อยู่กับวัตถุค่ะศูนย์แฮงเมื่อเจ้าขานางบีคือแบบว่า ตอนนี้ไข้น่าจะขึ้นแล้วโอ้หงุดหงิดโอ้ไม่เกรงขึ้นหัวกู นางบีคือบอกเลยนะคะว่านี่คือครั้งแรกที่นางบีออกมาไลฟ์สดด่าคน ทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องของนางบีเลยโมเมนเรื่องของนางบีเลยค่ะมือเจ้าค่ะนางบีไม่ควรไปยุ่งด้วยซ้ำไป แต่เมื่อคืนเห็นแล้วคืออดบ่ได้ค่ะมือเจ้าค่ะอดบ่ได้อีหลีมือเจ้าค่ะอดบ่ได้อีหลีก็เลยแบบว่าเมื่อคืนถ้าไม่เกรงใจนางบีลุกขึ้นมาไลฟ์สดตั้งแต่ตีเที่ยงคืนครึ่งอดไว้ค่ะแต่บอกใจตัวเองค่ะว่ากูจะไม่ปล่อยเรื่องนี้ผ่านไปเลยเพราะว่าอะไรคะเรื่องลูกเรื่องเด็กมันเซนซิทีฟแบบนางบีโอ้มือเจ้าเอ้ยแล้วไปยกลูกขึ้นมาเขย่าเมื่อคืนนี้นะคะมือเจ้าค่ะมึงจะเขย่าทำไม มึงสิไปขยมลูกเห็นยังใบเข่ามันยอมนอน ล่าสุดใบเข่ามันยอมนอนล่าสุดมึงสิมึงสิถึกซุ้มกูน่ะดาล่าสุดมึงถึกนางบีดาค่ะพรเออล่าสุดมึงถึกนางบีดาค่ะพรเนี่ยล่าสุดตอนนี้กูสั่งเว้ย ห่วย นอนนี่ล่ะนอนใบเข่านอนหลอกนอนแม่อยากนอนแล้วแม่นี่ปวดเหี่ยวดูอีหลีเด้อแม่นี่ปวดเหี่ยวดูอีหลีมารู้ว่าเป็นยังไปหาหมอค่ะมึงมารู้ว่ามึงเป็นยังน่ะมึงก็ไปหาหมอลูกนอนหลับอยู่บนมือเออถ้าเกิดว่าอยากให้ลูกนอนหลับอยู่บนมืออยู่บนอ้อมกอดตัวเองมึงก็อย่าไปเขย่าลูกสิมึงจะดุกดิกดุกดิกหาที่แตกอย่างเดี๋ยวก็นั่งทานอ่ะโอ๊ยโอ๊ยนั่งทานนี่โอ๊ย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 แม่เมื่อยเด้อใบเข่าเอ้ยแม่เมื่อยเออ เนี่ยโอ๊ย โอ๊ย เอ้ยล่ะนอนเด้อลูกเด้อนอนเด้อ นอนเด้อ โอ๊ยเที่ยงคืนแล้วลูกเอ้ยเที่ยงคืนแล้ว เที่ยงคืนกว่าแล้ว ล่าสุดใบเข่ามายอมนอนโอ้ยอีหลานนอนหาแม่กันเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวแม่อัน แม่ไปเหี่ยวกันเด้อแม่ปวดเหี่ยวเด้อ วางลูกลงเน้นแต่โทรศัพท์ อันผู้ผัวนะนอนก่อน จักว่าเป็นห่วงลูกห่วงเมียเนี่ยกับโบจักบักอันนั้นก็ได้เป็นห่วงลูกห่วงเมียเนี่ยมานอนกลน นึกถึงสุขภาพของลูกบ้างไหมแล้วเด็กมันสิเติบใหญ่ได้จังได เมื่อเจ้าเอ๋ยลูกมันจะลูกมันจะการเจริญเติบโตไม่ว่าจะทางด้านสมองทางด้านร่างกายมันสิมันสิเติบเติบใหญ่ได้จังไดสู่ มันสิสมบูรณ์คักปานใด ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงเด็กโกรทฮอร์โมนเขาจะต้องมีให้มากๆถึงเวลาก็ปิดไฟนอนไปเป็นยัง ลูกก็ไม่ได้ว่าสีห้องไห้ คักปานนั่นดูแล้วเด็กก็คือแบบว่าเลี้ยงง่ายด้วยซ้ำไป ให้กินนมเมื่อคืนห้าวินาทีเอานมออกสองรอบ โอเค อีหลาใบเข่าแม่ปวดแม่ปวดเหี่ยวเด้อใบเข่าแม่ปวดเหี่ยวเด้อเดี๋ยวแม่มาเด้อเด้อลูกเด้ออีหลานอนอยู่พี่กันเด้อเด้อลูกเด้อ อ่ะนอนลงนอนลงเด้อ เดี๋ยวแม่มาเด้อ เดินไปสิบห้าวิย่างกลับเข้ามา อ่ะอีหลายังมาท่านได้นอนดิใบเข่าหลายังมานอนนะลูกโอ้ยลูกคืออยู่จังสี่นอลูกคือมานอนนอนอนนะลูกนอเที่ยงคืนกว่าแล้วได้อลูกเด้อแม่อยากนอนแล้วแม่อยากนอนแล้วเด้อใบเข่าเอ้ย ขอบคุณกุหลาบ ใครส่งมึง กูดูครึ่งชั่วโมงนะกูไม่เห็นมีใครส่งอ่ะกุหลาบให้มึงสักดอก เขาส่งข้อความไปด่ามึงค่ะเต็มอ่ะเนี่ย ขอบคุณกุหลาบ กุหลาบอย่าง อีนี่ มึงเอามามึงเอาลูกมึงมาเดี๋ยวกูเลี้ยงเอง มูลมังมึงมีเท่าไหร่อยู่พุ่นน่ะมึงเอาไว้ใช้กับผัวสองคน เอามาเดี๋ยวกูรับเป็นลูกบุญธรรมเองกูเลี้ยงได้ เอามาตอนนี้ เอาบ่กูเลี้ยงได้ลูกมึงน่ะพร ห่วยในเมื่อ นมตัวเองก็ไม่ได้ให้กิน ชงให้ลูกกิน ขันป้าเลี้ยงดีกูให้ป้าเลี้ยง อย่าเฮ็ดกับลูกจังซี่ ให้ป้าเลี้ยงเอา เจ้าของก็ไปหาลูกซุมือคันบ้านอยู่บ่ไกลกัน เข้าใจอยู่ว่าอาจจะฮักลูก เข้าใจอยู่ว่าแม่ว่าลูกแต่ในเมื่อทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วแบบนี้นะประสิทธิภาพความเป็นแม่ของเธอมันฉันเบิ่งเมื่อคืนนี่ฉันแบบว่าฉันปวดหัวแห้งเขารอของขวัญเพราะว่าอะไรรู้ไหมเมื่อคืนนี้เขาแบบเหมือนเขาหลับไปนะคะ ขอบคุณกุหลาบสองรอบ ทั้งทั้งที่ไม่มีใครส่งดอกกุหลาบให้ทั้งทั้งที่ไม่มีใคร ให้ของขวัญเลยค่ะ ไม่มีค่ะมือเจ้าค่ะ ก็เลยคิดว่าอ๋อ พอหลับมานอนมารอของขวัญเลยนี่ที่นางบีดูมันทำให้นางบีรู้เลยค่ะมือเจ้าค่ะว่าเขาไม่พร้อมที่จะทำตามคนอื่นเขาทำตามใจตัวเขาเอง นางบีไม่รู้นะคะว่าเขารักลูกแบบไหนคนอื่นๆที่เขาพิมพ์ไปคนอื่นๆที่เขาแนะนำไปเป็นอย่างคือมานอมรับเอาไปปรับปรุงตัวไม่ต้องมาใช้คำว่าลูกเขาไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องมาใส่คำนี้ค่ะ เอฟ ซี สาวพรไม่ต้องมาบอกคำนี้เห็นนางบี ไม่ต้องมาบอกค่ะคนอื่นๆเขาแค่แนะนำในสิ่งที่มันถูกต้องคนอื่นๆเขาแค่แนะนำเพื่อที่อยากให้ชีวิตของเด็กคนหนึ่งอ่ะดีขึ้นเขาเห็นแล้วเขาสงสารเขาอยากให้ชีวิตเด็กน้อยคนหนึ่งน่ะเติบโตอย่างมีคุณภาพทำไมคนที่เขาเข้าไปตักเตือนคนที่เขาไปให้คำแนะนำเขาต้องไปอิจฉาเหรอเป็นอย่างน่ะ ทำไมไม่ลองปรับเปลี่ยนคอนเทนต์ดูของมึงถ้าคิดว่าจะเอาลูกมาทำคอนเทนต์อีหลีนะพร ลองปรับเปลี่ยนมึงที่ล่ะลองปรับเปลี่ยนมึงบ่ลองเลี้ยงลูกตามที่คนอื่นเขาแนะนำดูสิ บ่แม่นว่าเลี้ยงลูกตามใจเจ้าของ เลี้ยงยังไงก็สร้างเถอะลูกเขาลูกเขาเขาเป็นแค่คนนอกเขาสิไปยุ่งเอียงหลังกล้องเขาอาจจะเลี้ยงดีก็ได้แล้วทำไมหน้ากล้องถึงเลี้ยงดีไม่ได้ถ้าหลังกล้องเลี้ยงดีอ่ะ
หลังจากที่นางบีนะคะได้ออกมาพูดเรื่องนี้ค่ะเจ้าตัวก็ถูกวิจารณ์กลับไม่น้อยนะคะเพราะหลายคนมองว่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเขาทำไมเลี้ยงใครเลี้ยงมันทั้งยังมีบางคนนะคะที่ตำหนิวิธีเลี้ยงลูกของนางบีเองด้วยค่ะโดยเรื่องนี้เองค่ะท่านผู้ชมค่ะนางบีก็ได้ออกมาอธิบายว่าคนที่มาด่าเธอนั้นน่าจะหลงประเด็นเนื่องจากว่าเหตุที่ทำให้เธอออกมาพูดนั้นเป็นเพราะว่าสาวพรอุ้มลูกแรงไม่ถนอมลูกไม่พาลูกไปนอนไม่ดูแลสุขภาพของลูกและตอนนี้ก็ยังมีคนบอกว่าสาวพรยังอุ้มลูกไลฟ์สดอยู่เหมือนเคย
บางคนก็หลงประเด็น เราพื้นเรื่องความสะอาดเราพื้นเรื่องอันนั้นเรื่องอันนี้มันนอกคอกนะเลี้ยงกันยังซี่ มึงหลงประเด็นปะ กูด่าเรื่องที่มันกระทำลูกแรงๆกูด่าเรื่องที่มัน เห็ดลูกแห้งบ่ทนุถนอมลูกบ่พาลูกหลับบ่พาลูกนอนไม่ดูสุขไม่ดูแลสุขภาพของลูกนู่นกูด่าเรื่องนู่น หลงประเด็นปะไอ้พวกที่เขามาด่ากูนะอีซุ้มที่ด่ากูเรื่องอื่นๆน่ะ อืม บ้านกูกับบ้านนอกคือกันค่ะเลี้ยงลูกประเขียบพุ่นลูกทุกคนกูก็เลี้ยงให้เล่นขี้ตรงขี้ตมคือกันค่ะพามันยางกลางดินกลางทรายคือกันค่ะ อือหือสิ่งที่ฉันด่าสาวปอนกับสิ่งที่เธอมาด่าฉันน่ะมันคนประเด็นกัน นะคะ เออพอนางบีพูดก็ไม่ได้ถูกใจ เอฟ ซี เขาไงคะเข้าใจบ้างมือเราค่ะทุกคนเข้าใจใช่ไหมในสิ่งที่นางบีพูดนะคะ นางบีนางบีบอกเลยนะคะว่านางบีพูดความจริงค่ะ เพราะว่านางบีเป็นคนเบิงค่ะ ฉันเบิงนะฉันเก็บรายละเอียด
นอกจากนี้ค่ะนางบีนะคะก็ยังได้ตามสังเกตต่ออีกนะคะว่าเวลาไลฟ์ค่ะถ้าไม่มีใครส่งของขวัญให้เนี่ยสาวพรถึงจะไปนอนเข้าใจว่าวิธีการเลี้ยงลูกของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแต่ว่าเด็กเล็กขนาดนี้ต้องการการพักผ่อนที่ถูกต้องตามเวลาค่ะ
วิธีการเลี้ยงลูกของใครมันไม่เหมือนกันนะคะพี่เจ้าขา นางบีเข้าใจแต่เวลาเด็กน้อยซ้ำนี่นะ ทุกคนต้องเข้าใจด้วย เด็กน้อยซ้ำนี่ต้องการพักผ่อนให้เพียงพอและต้องการพักผ่อนให้มันถูกต้องตามเวลาด้วย เออเนี่ยคือประเด็นที่นางบีออกมาด่าค่ะนี่คือประเด็นที่นางบีศูนย์ค่ะ พอเวลาเนี่ยเมื่อคืนนี้สังเกตดูพอไม่มีคนส่งของขวัญให้ นางก็ไปนอน นางก็ไปนอน มีการทำท่ามีการทำท่า นอนหลับ พร้อมเด้หลับจริงกับหลับแสดงเบิ่งออกค่ะ
ทั้งนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะล่าสุดทางด้านของสาวพรบ่าวแม็กนะคะทราบเรื่องแล้วค่ะเห็นที่นางบีออกมาตำหนิถึงวิธีการเลี้ยงลูกนะคะรวมไปถึงที่ชาวเน็ตค่ะเข้าไปแนะนำเธอเองก็ได้ออกมาร่ำไห้ค่ะอธิบายตัดพ้อกลางไลฟ์ขณะที่สามีอย่างบ่าวแม็กเนี่ยนะคะก็ได้พูดกล่าวให้สาวพรเข้าใจเจตนาของคนที่เขามาเตือนแต่ว่าดูเหมือนจะพูดไม่เข้าหูเมียสักเท่าไหร่ค่ะโดยช่วงหนึ่งของไลฟ์นะคะสาวพรได้พูดทั้งน้ำตาว่าจะบอกให้รู้ว่าใครเป็นพ่อเป็นแม่คนเนี่ยมีลูกเหมือนกันไม่จำเป็นต้องมาซ้ำเติมกันคนที่มาซ้ำเติมไม่ได้ทำให้ชีวิตตนดีขึ้นถ้ามีอะไรเนี่ยก็บอกกันตรงๆตนมาไลฟ์ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วจะไม่เห็นเธออีกจะเห็นแต่บ่าวแม็กขณะที่ทางด้านของบ่าวแม็กค่ะคนที่เป็นสามีนะคะก็ได้พูดปลอบใจสาวพรว่าเขาไม่ได้ว่าให้เขาแค่ให้ปรับปรุงวิธีเลี้ยงลูกด้านสาวพรก็พูดต่อนะคะว่าไม่ได้มาอยู่ด้วยกันไม่มีใครรู้หรอกตัวเธอเองนั้นไม่ค่อยจะรู้หนังสือแต่ก็มีหลายคนเอาคลิปของเธอเนี่ยเอาไปลงแล้วก็ไปว่าเธอทำไมถึงไม่ถามตัวจริงเธอทำไมถึงไม่ทักไปบอกเธอ
ให้มันปกหนาบ่แม่นสะพอนก็อุ้มเอาอยู่
เออเขาบอกปรับปรุงบัดนี้ ปรับปรุงใหม่ เขาบอกปิดไฟมันเหลื่อมตาลูก ขอโทษอันนี้ขอโทษ เฮ็ด คันเจ้าอัน
สิบอก สิบอกให้หูเนาะผู้ใดเป็นแม่ ผู้ใดเป็นแม่เป็นพ่อคน ทุกคนก็มีลูกคือกัน เนาะ ไปปิ่นอะไรไป
<laughs>
ทุกคนก็มีลูกคือกันบ่จำเป็นต้อง ต้องมาซ้ำเติมกัน คนที่ซ้ำเติมกันน่ะ มันบ่ได้เหตุให้ชีวิตเฮาดีขึ้น ถ้ามีหยังก็บอกกันตรงตรงและก็แชทมาเว้ากันตรงตรง ไลน์สาวพรก็มีสาวพรก็ลินไลน์ บ่จำเป็นต้องมาบูลลี่กันบ่จำเป็นต้องมาซ้ำเติมกัน แต่ว่าสาวพรมาไลฟ์มื้อนี้ คือสิเป็นมื้อครั้งที่สุดท้ายท้ายสุด เนาะ แล้วก็สิบ่ บ่เห็นสาวพรอีกเนาะ เสียนแต่บ่าวแม็ก แล้วก็ เสียนเสียนแต่บ่าวแม็กถ่ายคลิปลงเล็กน้อยเนาะ
เออเขาก็บ่ได้ให้เจ้าเด้เขาก็บอกปรับปรุง ปรับปรุงคันแพงลูกก็ปรับปรุงเขาบอกนะ
บ่ได้มาอยู่นำกัน บ่มีไผฮู้ดอก แต่ว่าสิบ่ได้เห็นแล้วเด้อ น่าจะเป็นไลฟ์ที่สุดท้ายท้ายสุดบางคนหลายคนก็อาจจะถามว่าสาวพรคือบ่ไลฟ์สดต้อง TikTok สาวพรบ่ไลฟ์ดอก ฮู้อยู่ว่าสาวพรบ่เป็นหนังสือแต่ คนอื่นเนาะ แต่หลายคนก็มาเอาลงหลักเว้าเว้าสาวพรออกทุกช่องเลย เว้าให้สาวพรคือบ่ถามความจริงคือบ่ถามโตจริงเออ คือบ่แซดมาเว้า แซดมาหา แซดมา แซดมาถาม แล้วก็แซดมาบอกก็ได้ตอนมันปกอ่ะก็เคยแซดหากันอยู่สาวพรก็มีไลน์สาวพรอยู่แต่คือบ่เฮ็ดแนวนั้น แต่คือมาซ้ำเติม คือมาเว้าให้ เนาะ
ทั้งนี้นะคะยังมีอีกช่วงหนึ่งของไลฟ์ค่ะโดยบ่าวแม็กได้กล่าวนะคะบอกว่าก็ดีนะที่มีคนมาบอกก็ดีใจก็ฟังเอาไว้ส่วนที่สาวพรเนี่ยร้องไห้นั้นก็เป็นเพราะว่าเสียใจที่โดน เอฟ ซี ว่าให้ไม่ได้พูดถึงใครเลยไม่ได้ตอบกลับนางบีแต่อย่างใดโดยบ่าวแม็กค่ะมองว่าการที่มีคนออกมาพูดมาบอกเนี่ยก็ดีใจแต่สาวพรนั้นก็เพียงเสียใจเท่านั้นที่ถูกว่าเพราะว่าในมุมของเธอเองเธอก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นเลี้ยงลูกดีอยู่เหมือนกันแต่ว่ายังไม่ดีในสายตาของคนอื่นแต่ในสายตาของตนก็อาจจะไม่ค่อยดีหรอกเพราะว่าเมียก็ซื่อๆซ่าๆเดือๆดาๆก่อนที่จะพูดต่อนะคะว่าพูดหยอกๆเมียค่ะ
บ่าวแม็กเราอาจจะหูเด้อนางบีแต่ว่าสาวพรบ่ฮู้สาวพรบ่ได้ค่อยได้เบิ่ง คือก็เอาลูกคือก็ เมื่อบ้าน เมื่อหาแม่ตู้ บ่ได้ค่อยได้มา บ่ได้ค่อยได้ลิ้นโทรศัพท์ปานใด ก็เลยบ่ฮู้บ่ค่อยได้เบิ่งปานใด
ก็ดีเนาะมีคนมาบอกมาอย่างเฮาเฮาก็แบบ พังไว้แล้วก็ ดีใจมีคนมาบอกนะ แห่งดีใจเลยพี่น้องเอ้ย
กูไปกินน้ำกันแล้ว
แต่สาวพรออกมาให้นี่นะเหลือใจ เอฟ ซี เว้าให้บ่แม่นเว้าให้คนอื่นเด้อพี่น้อง บ่แม่นเว้าให้คนอื่นหรือว่าเว้าให้นางบีเด้อบ่ได้เว้าให้ไผเลย คนออกมาบอกแห่งดีใจแต่ว่าเพิ่นเหลือใจซื่อๆเพิ่นก็เบิ่งดูแลลูกดีอยู่เพิ่นว่าแต่ว่า มันมันดีบ่ บ่ มันบ่ดีในสายตาคนอื่นนะ มันมันดีแต่ ในสายตาเพิ่นมันก็บ่แม่ก็ว่าบ่ได้ดีดอกสาวพรเป็นคนเซ่อซ่าเด้อดา
เออ
เว้าหยอกเว้าหยอกเมีย เว้าหยอกเว้าหยอก บ่ค่อยเว้า เอฟ ซี พัง พวกเจ้าน่ะ เอาแก้ตัวให้เจ้าเจ้าบ่ดีใจบ่ อ่าเว้า เว้าให้บ่ได้ แต่ว่าสิเปลี่ยนแปลง เอฟ ซี บอก
ท่านผู้ชมคะโดยสรุปแล้วนะคะจากเรื่องที่เกิดขึ้นเชื่อว่าหลายคนนะคะที่ออกมาพูดนั้นก็เพียงแต่เป็นห่วงสาวพรแล้วก็ลูกค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะทั้งคนที่หวังดีและตัวสาวพรเองด้วยค่ะขอให้เปิดใจรับฟังแล้วก็ดูแลตัวเล็กอย่างดีที่สุดนะคะ
ก็สวัสดีปีใหม่นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับขอบคุณนะครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube Channel TOPDARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ